คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า จูราสสิกพาร์คเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่สร้างความประทับใจที่สุดในวัยเด็กของใครหลายๆคนและยังทำให้น้องๆหนูนๆที่หน้หนทนาทีมทั้งหลายนั้นรู้จักกับคำว่าไดโนเสาร์เป็นครั้งแรกครับแล้วยความสำเร็จอันล้นหลามนี้จึงทำให้เราได้เห็นจูราสสิกพาร์คภาคต่อออกมาหลายๆภาคจนยาวมาถึงไตรภาคจูราสสิคโวล์ครับซึ่งในแต่ละภาคก,ก็มักจะเต็มไปด้วยรายละเอียดยิบย่อยมากมายเลยเอาไว้ให้คนเนี่ยเล่นกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้นั้นผมปามิซี่กก1อความจริงเบื้องหลังในหนังเสาร์จทีาคุณ อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนถ้าหากทุกๆคนพร้อมแล้วเราก็มารับชมกันได้เลยครับเปิดมาเรื่องที่1เราจะมาดูฉากที่ทีแรกนั้นพังหลังคากระจกรถตู้ลงมาแล้วกันจริงๆในฉากนี้เนี่ยตามบทคือหลังคามันจะต้องแตกครับแต่มันดันไม่แตกนะครับนะแต่มันยังหลุดมาตั้งแผงแบบนี้เล่นเอวเด็กๆในรถดิกกีสกันอย่างกัดกินนกเวีก็ไปเลยทําให้เสียงร้องแล้วก็ปฏิกิริยารีเฟรของเด็กๆในฉากนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอะไรที่ของจริงอมากๆและสปิลเบิร์กก็ยินดีที่จะให้ผ่านไปในเทคนี้เอาเลยครับ เรื่องที่2ครับทีเร็กในจูราสสิกเวิลด์เป็นตัวยวกับทีเร็กในจูราสสิกพาร์คซึ่งอันนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับนะก็สังเกตได้จากรอยแผลที่เวโลซิปเตอร์ฝากเอาไว้ที่คอแล้วก็บริเวณตามร่างกายครับเพราะงั้นคนที่ยังเข้าใจผิดอยู่ก็รัวไว้ละกันเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้นี่โดนแฟนจูราสสิกตัวลงอีกเตือนเอาไว้นะครับนะอ๋อสำหรับทีเร็กในจูราสสิกพาร์คกับจูราสสิกเวิลด์แอนิเมชันเนี่ยก็เป็นตัวยาวกันนะครับเพียงแต่ว่าในการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยเขาไม่ทำ เอียดีพอทีรกเอาหายเฉยเลยเรื่องที่3ครับพูดถึงทีเรกแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะยังมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับนะนั่นก็คือเรื่องเสียงคำรามของทีเร็กครับที่สร้างขึ้นมาจากการรวมเสียงของสัตว์ถึง4ชนิดเข้าด้วยกันซึ่งก็ประกอบไปด้วยหมาเพนกวินเสืออัลลิเกเตอร์แล้วก็ช้างครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังเนี่ย เรื่องที่4ในเรื่องจูราสสิกพาร์คที่อารีเนาริชาร์ดได้ถูกเลือกรับบทเป็นเล็กหลานสาวของจอห์นแฮมมอนในบทภาพยนตร์เนี่ยก็เพราะเสียงร้องของเก้แก่น,น่ะครับดังก้องกลางวันมากพอที่จะปลุกภรรยาของสปิลเบิร์กไปดูลูกกันเลยดีเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นเอาง่ายๆก็คือสปิลเบิร์กชอบเสียงกริ๊ดปี้แก่นั่นเองยังกับกินนกหวีดจ,จราจรเข้าไปเลยนี่พี่เนาะเรื่องที่5ครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนะว่านักสแสดงทุกคนในเรื่องจูราสสิกพาร์คเนี่ยจะได้รับโมเดลแรปเตอร์พร้อมกับลายเซ็นสปีีีลลลลเเเเเบบิิิรรร์์กกกกกกปปป็็นนขขขออองงงงงวววัััญหจจาาดดด้้้ยยซซึ่่ะมทใคโต โลกแห่งความเป็นจริงครับมีความสูงประมาณ2ฟุตและยาวถึง5ฟุตตั้งอยู่ในตู้กระจกเอาไว้คนในบ้านนี่เดินไปเดินมาแล้วก็มาดูกันนั่นเองเรื่องที่6พูดถึงเรื่องหุ่นโมเดลในจ u รสส s ิ c Park สามนะครับนะคือในเรื่องนั้นเนี่ยมีการสร้างหุ่นจำลองของสไปโนซอรัส no ขึ้นมาครับแล้วก็นำมาต่อสู้กับไทแรนโนซอรัสซึ่งไอหุห่นทีเร็กตัวนี้เนี่ยก็ได้ช่วงต่อมาจากเดอะรอตเวิร์ดอีกทีหนึ่งนะครับนะเพียงแค่ปรับสีนิดหน่อยแล้วก็ในฉากที่ต้องให้สไปโนซอรัส no <S urat> กัดคอทีเร็กน,น no ort, ั้นมก่มรเิิอนทที จนคอของทีเร็กเนี่ยหักดังกรกแล้วก็มีน้ํามันพุ่งกระจูดออกมาราวกับว่าเลือดสาดกันเลยดีเดียวทําให้จากเดิมที่ว่าต้องใช้หุน่อนอิเมทร์นิกทั้งสองตัวมาควัดกันเนี่ยกลายเป็นทีมตัดต่อต้องใช้ CG i มาซัดกันแทนครับเรียกได้เลยนะครับนะว่าสไปนอสรัตไม่เพียงสังหารทีเร็กในคอมพิวเตอร์กราฟิกมันยังฆ่าทีเร็กในร่างของหุ่นเหล็กซะด้วยครับเออจะว่าไปแล้วนะครับนะลืมพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้อีกครับแล้วด้วยความที่ว่าหุ่นจำลองขนาดเท่าของจริงทีีี่่่สดอเเบรกกกาางึนนมยยััทวว100ปลคห 15,443.1กิโลกรัมกันเลยทีเดียวทําให้ทีมงานทุกคนเนี่ยต้องประชุมเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับมันก่อนที่จะสแสดงกันเลยทีเดียวนี่ขนาดแค่หุ่นยังหนักขนาดนี้แล้วตัวจริงมันจะหนักขนาดไหนกันล้ววะนั้นอ๋อมาถึงข้อที่แปดกันแล้วผมลืมพูดไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับนะ่ะหุ่นยนต์อนิเมทรอรนิกของสไปนอรัสัตได้ชื่อว่าเป็นหุ่นยนต์เคลื่อนไหวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มีการสร้างมากันเลยทีเดียวไม่แปลกใจครับที่มันจะงับก่อนทีแรกเรื่องที่เก้าครับใน ยึดสายกีตาร์ติดเอาไว้ใต้คนโโลรถแล้วก็ให้คนที่นอนอยู่ข้างใต้เนี่ยดึงสายเป็นจังหวะนะครับนะตอนที่ทีเร็กกระทืบเท้าครับและพวกเขาก็ได้ฉากนี้มานั่นเองเรื่องที่10อันนี้นี่พิกสุดนะครับนะไม่ว่านักวิทยาศาสตร์ในเรื่องจุลศิษย์พักจะเก่งกาจจนสามารถท้นชีไปในดุสสามาได้แต่พวกเขาก็ดันสะกดชื่อเดนอแวร์ผิดงั้เงนเออเลยสตโกสโซรสแล้วก็ไทเรโนโซรื ดูในภาพเอาลวกนนะัไม่เพียงแค่เรื่องชื่อของเดนนุสเสานะครับยังมีเรื่องกายวิภาคของเดนนุสเสาที่มีความผิดเพี้ยนไปจากในชีวิตจริง อย่างโมซาโซรัสที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลก็ตัวกตรใหญ่หรือไดโลโฟโซรัสที่พ่นพิษได้แล้วก็วโลซิรัปเตอร์ที่ตัวใหญ่กว่าของจริงแล้วก็มีการแถไปว่าใช้โมเดลของไดนเนคัสนะครับหนะักก็ไห้มันเป็นหนังก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวหนังมันก็จะมีเรื่องราวมาแถเองเอาเป็นว่าแฮมมอนเนี่ยก็ได้บอกไปนะครับว่าไดนเสาร์ที่มันตัวใหญ่แล้วก็มีลักษณะเหมือนกับไดนเสาร์ในยุคป,ประวัติศาสตร์เนี่ยก็เพราะว่ามีการเติม d เอต่างๆใสใ่ให้มันตอนอน,นะนี้คนนิ่ง่นอันนี้ก็หลาะยนะคนได้จะกัน เรื่องที่11ครับพวกเขายังมีการเอายุงช้างมาใส่เป็นพร็อพด้วยครับโดยยุงชนิดนี้เนี่ยมันเป็นยุงชนิดเดียวที่ไม่ดูดเลือดนะครับนะ่ะเพราะงั้นอย่าเข้าใจผิดว่ามันดูดเลือดในเราเนะี่ยยุงตัวนี้มันไม่ดูดเลือดโอเคเรื่องที่12ครับในพักเดลลอสฟอ l ์จากที่มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นกําลังวิ่งหนีทีแรกในซานเดอโกเนี่ยก็มีคํานึงครับที่เขาพูดออกมาเป็นภาษาญ,ญี่ปุ่นว่าฉันออกมาจากญี่ปุ่นเพื่อหนีสิ่งนี้ซึ่งมันก็เป็นการเคารพต่อภาพยนตร์เรื่อง Godzilla นั่น เ,ออเรื่องที่13ครับในจูรสิกพักสามครับจากที่บิลลี่กำลังดื่มน้ําอย่างอริอร่อยอยู่ที่ริมสระเนี่ยที่ต้นน้ำเคอร์บี้ก็กำลังเยี่ยวอยู่อย่างเพลิดเพลินครับโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย รนะเรื่องที่14บี่แล้วนี่นะครับก็คือจากการคุดซากฟอสซิลไดโนเเาร์ในจูราสสิกพาร์คสามซึ่งก็เป็นภาพจริงจากฟุตเทจของนักบรรพชีวินวิทยาชื่อดังอย่างแจ็คฮอนเนอร์ครับที่ได้มีการบันทึกไว้เมื่อต้นฤดูร้อนปี2001สําหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับพีบาวคนนี้ก็คือนักบรรพชีวินวิทยาที่สปิลเบิร์กไปปรึกษาเรื่องบรรพชีวินนั่นเองครับเรื่องสุดท้ายครับสิ่งที่ผมเชื่อว่ามีหลายคนไม่ทันสังเกตก็คืออันนี้เนี่ยก็อาจจะสปอยนิดน,นึงนะครับนะ กำลังลบข้อมูลบางอย่างในห้องแล a ครับซึ่งการลบข้อมูลในห้องปฏิบัติการเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเลวแล้วก็ผิดจรรยาบรรณของนักวิทยาศาสตร์แบบสุดๆซึ่งมันก็เป็นการบอกในไหนว่าดรวูนเนี่ยกำลังจะเป็นตัวร้ายในอนาคตนั่นเองสว่วนบทของพรีเกจะเป็นยังไงในแคมป์คริเตชียสหรือจูราสสิคเวิลด์3ก็เราก็ต้องไปดูกันนะครับเนะเออไม่อยากพูดมากส่วนตัวผมนี่อยากให้ดตรวูไยๆไปสักที แกนมากเลยตามจากักรอพยสให้เกินมาหน้าตาดูริก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับจากรครเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม s ซย <See> You เก g e เ h e r